เมื่อผมไปรับลูกที่ภูสถานรีสอร์ทนครนายก ที่รีสอร์ทแห่งนี้บริเวณกว้างขวางมาก ต้องจอดรถไว้แล้วขึ้นรถของโรงแรมไป เขามาจัดประชุมอยู่ก่อนแล้ว ผมจะมารับเขากลับบ้าน ผมไม่รู้มาก่อนว่าเขามาประชุมเรื่องอะไรกัน ไหนๆก็มาแล้วยังไม่ถึงเวลากลับก็ควรจะเข้าไปดูดีกว่า เมื่อเปิดห้องเข้าไปคิดว่าประชุมอะไรกันนะ ทำไมไม่มีโต๊ะเก้าอี้เลย ชื่อการประชุมน่ารักดี ร้อยบุปผาด้วยรักสู่หลักสูตรคนหัวใจเพชร อ้าว ผู้จัดประชุมทำไมต้องมานั่งก้มเขียนอะไรอยู่ อีกคนหนึ่งก็ยืนเขียนไม่พูดไม่จากัน คงคุยกันจบและเขียนสรุป เดินไปดูหัวใจที่เขาเขียนความในใจไว้ดีกว่า ความคิดที่แต่ละคนเขียนออกมาไม่มีถูกไม่มีผิดคิดแล้วก็เขียน เขียนออกมาจากความรู้สึกที่หลากหลายอย่างน่ารักดี ดูไม่เหมือนการประชุมเลยเนาะ ง่ายๆสบายๆยิ้มแย้มแจ่มใส ก็แปลกใจที่ไม่เห็นมีวิทยากรและพิธีกรเลยแต่ดูทุกคนก็พูดแสดงความคิดเห็นได้อย่างน่าฟัง แต่ก็เก็บความสงสัยไว้และถามลูกในเวลาต่อมา เขาสรุปให้ฟังว่าการมาทำหลักสูตรในครั้งนี้ไม่ได้เชิญวิทยากร เขาเองเป็นกระบวนกรหรือ Facilitator ทำหน้าที่เป็นผู้จัดอำนวยความสะดวกสนับสนุน สร้างสิ่งแวดล้อมในการจัดการเรียนรู้ ทั้งตัวกระบวนกรผู้เข้าร่วมประชุมและกิจกรรม ที่ดำเนินไปโดยสมาชิกทุกคนเป็นศูนย์กลาง หลักสูตรนี้ยังไม่มีผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้เฉพาะทางด้านนี้ ที่สามารถจะมาถ่ายทอดเคล็ดวิชาให้ได้ และคงไม่มีใครที่จะเข้าใจปัญหาของคนดื่มและการพัฒนาศักยภาพของคนหัวใจเพชรได้ดีเท่ากับผู้ปฏิบัติงานจริงในพื้นที่นั้นๆได้ จึงเป็นที่มาของการรวมทีมเพื่อนคนสู้เหล้าจากภูมิภาคต่างๆทั้งเหนืออีสานกลางใต้ตอนออกตะวันตก ซึ่งผ่านประสบการณ์การทำงานในชุมชนมาอย่างยาวนาน ทุกคนจึงเปรียบดังบุปผาที่สวยงาม ที่ควรจะนำมาร้อยรัดเป็นมาลัยประสานใจให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ร่วมกันจัดทำหลักสูตรสำหรับคนหัวใจเพชร คือคนที่ตั้งใจเลิกเหล้าตลอดชีวิต และมีจิตอาสามาช่วยเพื่อนๆนักดื่มในชุมชนให้เลิกดื่มเหล้าได้ กระบวนกรจึงเป็นผู้จัดกระบวนการ ให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้รับประสบการณ์ การเปลี่ยนแปลงจากภายในตนเอง และสร้างคำตอบบางอย่างร่วมกัน ภายใต้พื้นที่ปลอดภัยและอำนาจร่วมกัน ซึ่งสำคัญต่อการเรียนรู้และรับประสบการณ์ของผู้ที่เข้าร่วมประชุม
ให้บ้างกำนันให้บ้าง หรือเป็นแกนนำชุมชนบ้าง
โดยใช้เกมเพื่อนำเข้าสู่กิจกรรม ที่ต้องการให้เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ทีมชุมชนคนสู้เหล้าที่มาจากทุกภูมิภาคจะออกมานำทั้งที่สนุกมีส่วนร่วมและมีสาระ ในพื้นที่ที่ปลอดภัยและผ่อนคลายทำให้ทุกคนมีความรู้สึกคุ้นเคย กล้าคิดกล้าพูดแสดงออก นั่นคือการสร้างอำนาจร่วม เหมาะกับการเรียนรู้เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง โดยกระบวนการที่ยอมยุทธร้อยบุปผาในแต่ละภาคนำมาแบ่งปันกันในเวทีในครั้งนี้ จะนำไปสร้างเป็นหลักสูตรแกนนำคนหัวใจเพชรต่อไป ก็ขออวยพรให้หลักสูตรนี้จงสำเร็จไปได้ดังใจ และนำไปใช้เพื่อเพิ่มจำนวนคนหัวใจเพชรให้มีจำนวนมากขึ้น
สู่หลักสูตรคนหัวใจเพชร เย้ ร้อยบุปผาด้วยรัก สู่หลักสูตรคนหัวใจเพชร เย้